สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ ก็จะมาคุยกันในเรื่องของพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตอนที่สามนะคะ ซึ่งตอนที่สองก็เป็นคลิปที่ผ่านมานะคะ บางคนบางท่านคงจะได้รับชมรับฟังแล้วนะคะ แต่บางคนบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้รับชมรับฟัง ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่สามที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ ซึ่งหนังสือฉบับนี้ ได้มาจากการที่กรม ศาสนานะคะได้แจกเรื่องพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนว่าด้วยตอน อภิธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ซึ่งดิฉันก็ได้มาหนึ่งเล่มนะคะหนังสือนี้แล้วก็ในหนังสือนี้มีประวัติของ สมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระ ราชกรณียกิจของในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะซึ่งตอนนี้เราจะต่อกันจากคลิปเมื่อวานนะคะ ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จเยือนประเทศต่างๆในทวีปยุโรปดังนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เสด็จเยือนประเทศสวิตเป็นการส่วนพระองค์ทรงเยี่ยมองค์การกาชาดสากลและห้องสมุดสหประชาชาติแล้วเสด็จเมืองโลซานเพื่อเฝ้าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เสด็จเยือนสาธารณรัฐออสเตรียตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลออสเตรียและโดยเฉพาะที่ออสเตรียนี้สภามหาวิทยาลัยอินสบรุกได้ถวายพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้ทรงดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิกกิตติมศักดิ์ แห่งมหาวิทยาลัยอินสบรุกเนื่องจากทางมหาวิทยาลัยทราบดีถึงพระปรีชาสามารถด้านต่างๆและได้รับการทูลเกล้าถวายสายสร้อยทอง ด้วยซึ่งนับเป็นสตรีเอเชียคนแรกและเป็นผู้ที่มีอายุน้อยที่สุดที่ได้รับเกียรตินี้ต่อจากนั้นระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จึงได้เสด็จเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมันทำคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลเยอรมันซึ่งทุกสถานที่ที่พระองค์เสด็จไปสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นที่ประทับใจของทั้งคนชาวไทยที่พำนักในประเทศนั้นๆและชาวต่างชาติเป็นอย่างยิ่งในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้า ร้อยสิบแปด อันเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพในสมเด็จพระรา พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเลี้ยงทหารและตำรวจพิการจากโรงพยาบาลต่างๆ ณ ศาลาดุสิตดาลัย และในโอกาสนี้ได้ทรงริเริ่มก่อตั้งมูลนิธิสายใจไทยขึ้น โดยพระราชทานให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นองค์ประธานมูลนิธิ เนื่องจากทรงตระหนักดีว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นผู้ที่มีพระทัยอ่อนโยน ทรงพระเมตตา และทรงเอาพระทัยใส่ในทุกสุขของผู้อื่นอยู่เสมอ เหมาะสมกับตำแหน่งนี้เป็นอย่างยิ่ง ในวันนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานเงินส่วนพระองค์จำนวนหนึ่ง เป็นทุนเริ่มแรก และได้มีผู้มีจิตศรัทธาทูลเกล้าถวายเงินสมทบ โดยสมเด็จ โดยเสด็จพระราชกุศล อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งมูลนิธินี้มีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือทหารตำรวจพลเรือน ตลอดจนอาสาสมัครที่บาดเจ็บ ทุพพลภาพ หรือเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อป้องกันประเทศชาติ โดยให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือส่งเสริมอาชีพแก่ครอบครัวหรือตัวผู้ประสบเคราะห์ร้ายนั้น เพื่อให้เขาเหล่านั้นตระหนักว่าแม้จะพิการหรือเสียชีวิต เขาหรือครอบครัวของเขาก็มิได้ถูกทอดทิ้ง ปัจจุบันมูลนิธิสายใจไทย ได้มีที่ทำการถาวรแล้วที่ถนนศรีอยุธยา ข้างสถานีตำรวจพญาไท ที่ตึกนี้มีการเปิดจำหน่ายสินค้าจากผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิสายใจไทย และมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษ ในวันและเวลาราชการด้วย นับวันมูลนิธิสายใจไทยก็เติบโตและทวีรายจ่ายสูงขึ้นเรื่อยๆ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะองค์ประธานมูลนิธิจึงทรงพระวิตกและทรงพยายามหารายได้ทุกวิถีทางให้แก่มูลนิธิอยู่เสมอ ทั้งที่กำลังทรงศึกษาอยู่นั้น ไม่ว่าใครจะจัดงานหาเงินเพื่อมูลนิธิสายใจไทย ถ้าทู ถ้าทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินแล้ว ถ้าทรงว่างพอก็มักไม่ทรงขัดข้อง จากพระปรีชาสามารถและพระกรณียกิจอันดีเลิศเช่นนี้เอง จึงทรงได้รับการสถาปนาพระอริยยศ พระอิสริยยศ และพระอิสริยศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัตสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศ สองพันห้า ร้อยยี่สิบ ดังที่ประชาชนได้ทราบอยู่แล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระภาระมากยิ่งขึ้นตามวันและเวลาที่ล่วงไป แต่ก็ทรงตั้งพระทัยปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างเข้มแข็ง นอกจากทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานมูลนิธิสายใจไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงตำแหน่ง องค์อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบริหารงานของสภากาชาดไทยด้วยความเอาพระทัยใส่ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมประชุมคณะกรรมการของสภากาชาดอยู่เสมอ และมีพระราชดำริเพิ่มเติมในกิจการของสภากาชาดอยู่เนืองๆ ทรงชักนำให้สภากาชาดมีบทบาทในการช่วยเหลือประชาชนมากขึ้น และได้เสด็จพระราชดำเนินออกไปทรงช่วยเหลือประชาชนด้วยพระองค์เอง เช่น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้เกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกันที่บริเวณสถานีรถไฟตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร มีประชาชนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นจำนวนมาก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงห่วงใยราษฎรเหล่านี้อย่างยิ่ง จึงทรงนำเจ้าหน้าที่กองบรรเทาทุกข์สภากาชาดไทยไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งกำลังรับการรักษาในโรงพยาบาลรถไฟ โรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาลตากสิน โรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลวชิระจำนวน สี่สิบเอ็ด ราย ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมทหารและราษฎร อำเภอวัฒนานคร และอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรี ที่อพยพหลบหนีมาจากชายแดน ซึ่งกำลังมีภัยจากการปะทะกันระหว่างทหารกัมพูชาสองฝ่าย ราษฎรเหล่านี้เสียขวัญและหวาดผวา ไม่กล้าประกอบอาชีพยังภูมิลำเนาเดิม เพราะบางครั้งก็มีกระสุนปืนตกเข้ามาถึงเขตไทย บางครั้งก็มีทหารกัมพูชาออกลาดตระเวน หาเสบียงอาหารตามชายแดน ราษฎรจำต้องยกย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ห่างจากชายแดนพอสมควร เพราะไม่แน่ว่าการปะทะกันนั้นจะล้ำเข้ามาในเขตไทยเมื่อใด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานกำลังใจ และพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น แก่ราษฎรผู้เดือดร้อนเหล่านั้น นอกจากนั้นยังทรงห่วงใยในสวัสดิภาพของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ทั้งเจ้าหน้าที่ของกาชาดที่ไปปฏิบัติงานช่วยเหลือราษฎรผู้อพยพ กับชาวกัมพูชาผู้ลี้ภัย รวมทั้งทหารตำรวจ ผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดน จึงได้รับเอ่อเสด็จ พระราชดำเนินทรงเยี่ยมสถานีกาชาดหน่วยทหารและตำรวจในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และ พระเมตตาบารมียังไป แผ่ไปถึงชาวกัมพูชานับแสนแสนคนที่ลี้ภัยเข้ามาอยู่ตามชายแดนด้วย ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมผู้ลี้ภัย ณ ศูนย์อพยพบ้านแก้ง ตำบลบ้านแก้ง อำเภอสระแก้ว สถานีกาชาดอรัญญประเทศ ราษฎรอพยพหนีภัยบ้านป่าไร่ และบ้านโคกแพ็ก ตำบลตาปายา อำเภอตาพระยา จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระเมตตาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาใดๆ สมกับที่ทรงเป็นองค์อุป นายิกาแห่งสภากาชาดไทย ทรงมีพระทัยเอ็นดูเด็กๆชาวกัมพูชาผู้ลี้ภัยเหล่านั้น ซึ่งมีจำนวนมากที่ปราศจากบิดามารดา ทรงอุ้มชูเด็กเหล่านั้นอย่างสนิทพระทัย ได้ทรงรังเกียจในความสกปรกของเสื้อผ้าและโรคภัยไข้เจ็บ ผู้ลี้ภัยบางรายป่วยด้วยโรคร้ายเกินกว่าที่สถานีกาชาดจะให้การรักษาได้ ก็ทรงพระเมตตารับไปรักษาที่โรงพยาบาลของสภากาชาด ทรงเอาพระทัยใส่ในสุขภาพของชาวกัมพูชาลี้ภัย แม้นเหมือนที่ทรงพระเมตตาต่อชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแก่เด็กๆกำพร้า พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั้น นอกเหนือจากพระราชภาระที่จะต้องโดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไปในการทรงเยี่ยมราษฎร และพระราชภาระในการเป็นองค์ประธานมูลนิธิสายใจไทย และองค์อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทยแล้ว ยังทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญคือ ทรงเป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการบูรณะปฏิสังขรณ์วัด พระศรีศาพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบรมมหาราชวัง ตั้งแต่ปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนสำเร็จทันสมโภชพระนคร ในโอกาสครบ สองร้อย ปีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งมีผู้มีจิตศรัทธา โดยเสด็จพระราชกุศลในครั้งนี้เป็นมูลค่ากว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท รวมรายการบูรณะกว่า หกสิบ รายการ นอกจากนั้นทรงเป็นองค์ประธานบูรณะบุษบกทรงของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงอำนวยการบูรณะตกแต่งพระที่นั่งวิมานเมฆในพระราชวังดุสิต เพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในงาน สองร้อย ปีแห่งสายสัมพันธ์ ทรงดูแลการบูรณะพระที่นั่งเวหาจำรูญ พระราชวังบางปะอินเป็นต้น ทั้งยังทรงมีพระราชภาระในฐานะองค์อุปถัมภ์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย สมาคมนิสิตเก่าอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และสถาบันสมาคมอื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก และทรงเป็นกำลังสำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือราษฎร เช่น โครงการชลประทานต่างๆ ในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และโครงการส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษในพระบรมราชินูปถัมภ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงติดตามความเจริญก้าวหน้าของแต่ละโครงการด้วยความสนพระทัย และโดยเฉพาะโครงการส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษแล้ว จะเสด็จดำเนินไปพระราชทานคำแนะนำแก่ราษฎรผู้ฝึกอาชีพด้วยพระองค์เอง พระปรีชาสามารถและพระวิริยะอุตสาหะของพระองค์นั้น ประชาชนชาวไทยทราบทั่วกันดี มหาวิทยาลัยต่างๆ จึงพร้อมใจกันทูลเกล้าถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีดังนี้ มหาวิทยาลัยมหิดล ทูลเกล้าถวายปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เนื่องจากพิจารณาเห็นว่าทรงมีความรู้ความสามารถในวิชาการด้านการสาธารณสุขของประเทศ ทรงสนพระทัยในการแพทย์และสาธารณสุข โดยทรงพยายามสนับสนุนให้ราษฎรมีสุขภาพอนามัยดีขึ้น ทั้งยังทรงเป็นองค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยด้วย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทูลเกล้าถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ วงเล็บพัฒนาสังคม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติที่ทรงเอาพระทัยใส่ในด้านสาธารณกุศล เช่น ทรงบริหารมูลนิธิสายใจไทย และทรงส่งเสริมอาชีพ ตลอดจนยกระดับความเป็นอยู่ของชาวชนบท ถวายสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าทูลเกล้าถวายปริญญาครุศาสตร์ อุตสาหกรรมดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติที่พระองค์สนพระทัยในการประยุกต์วิทยาการสมัยใหม่มาช่วยในการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาชนบท และในในวิทยาการแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ เพื่อค้นหาแหล่งน้ำ รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาโครงการในพระราชดำริ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทูลเกล้าถวายปริญญาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติที่ทรงมีพระราชกรณียกิจทางด้านสังคมสงเคราะห์ซึ่งอำนวยประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง มหาวิทยาลัยรามคำแหงทูลเกล้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาไทยพระทรงมีพระปรีชาสามารถเชี่ยวชาญในด้านภาษาไทยทรงศึกษาทั้งภาษาไทยปัจจุบันและสมัยโบราณอย่างแตกฉานทั้งยังสนพระทัยศึกษาภาษาไทยท้องถิ่นเพื่อประโยชน์ในการค้นคว้าวรรณกรรมท้องถิ่นทุกภาคของประเทศไทยรวมทั้งทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆเพื่อเป็นการสนับสนุนวิชาการด้านภาษาและวรรณคดีไทยให้เจริญยิ่งขึ้น และสมาคมสถาปนิกแห่งประเทศไทยทูลเกล้าถวายสมาชิกภาพกิตติมศักดิ์เนื่องจากทรงแสดงพระปรีชาสามารถในการควบคุมงานปฏิสังขรณ์โบราณสถานที่สำคัญต่างๆของชาติเช่นวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระบรมมหาราชวังเป็นต้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับเชิญเป็นอาจารย์พิเศษไปบรรยายวิชาการณ สถาบันการศึกษาต่างๆหลายครั้งเช่นทรงรับเชิญไปบรรยายวิชาภาษาไทยณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และทรงเคยรับเชิญเป็นอาจารย์พิเศษประจำแผนกวิชาประวัติศาสตร์กองวิชากฎหมายและสังคมศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มาแล้วต่อมากระทรวงกลาโหมจึงได้เลื่อนพระยศทางทาทางทหารถวายเป็นพันตรีหญิงนาวาตรีหญิงและนาวาอากาศหญิงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับราชการเป็นนายทหารประจำการในตำแหน่งอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าทรงสอนวิชาประวัติศาสตร์ไทยสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั้นมีมากมายจนมิอาจบรรยายให้ครบถ้วนได้แต่ละอย่างล้วนยิ่งใหญ่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติทั้งสิ้นดูประหนึ่งว่าสตรีธรรมดาผู้ใดก็มิอาจจะรับภาระนี้ไว้ได้แต่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ทรงรับไว้ด้วยความเต็มพระทัยด้วยพระเมตตาอันบริสุทธิ์ที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทยและพระคุณธรรมอันล้ำเลิศของพระองค์ดังนี้พระองค์จึงคู่ควรแก่ความเป็นปิยชาติโดยแท้ ซึ่งตอนนี้ตอนที่สามก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วค่อยติดตามต่อคลิปหน้าเป็นตอนที่สี่นะคะซึ่งได้มาจากหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนตอนว่าด้วยพระอภิธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ